สวัสดีครับร้านกรนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งนะครับ ก็เปิดทุกวันนะครับ ส่งของทุกวันนะครับ ผมมีขาย Nike นะครับ พวก Adidas New Balance อะไรพวกนี้นะครับ ก็ลูกค้าสนใจลองทักมาดูนะครับ พวกนี้พวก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  Nike เนี่ยผมจะมีขายในตัวที่ในช็อปไม่มีนะครับ มันจะเป็นราคา resale นะครับ ราคา resale คือช็อปหมดแล้วนะครับ แต่ผมหาให้ได้นะครับ ในอีกราคาหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมไม่ขายของปลอมนะครับ มันเสียชื่อร้านนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะ โทษที ตัวนี้เป็น Rose Whisper นะครับ ก็ลูกค้าได้กล่องนะครับ ได้กล่องนะครับ อ่ะ เบอร์รองเท้านะครับ เบอร์รองเท้านะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าพูดทุกคลิปเลยนะครับ อย่าไปสนใจเบอร์รองเท้านะครับ ก็ดูตรงนี้ ซี เอ็ม ซี เอ็ม คือความยาวเท้านะครับ ตัวนี้เป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับ ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับ Nike ก็เหมือนกัน Nike มีสองตารางไซส์นะครับ มันจะเป็น เจ็ดจุดห้า เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับ จะไม่งงเหมือน Converse Converse มีสามตารางไซส์ อ่ะ อันนี้ เมื่อกี้คลิปที่ที่ผมทำเมื่อกี้นี้นะครับ เห็นไหมครับ ลูกค้า <coughs> มันจะมี คือมันจะมี มันจะมีสอง คือ คือมันมีสอง สอง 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 สองอันคือผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ ก็คือผู้หญิงอีก อีก อีกตารางไซส์หนึ่งนะครับ ผู้ชายอีกตารางไซส์หนึ่งนะครับ ก็ผู้ชายจะเป็น อ่า เรโทรนะครับ เรโทร พวกเรโทรพวกนี้จะเป็นผู้ชายนะครับ แต่เบอร์ผู้หญิงมีไหมมีนะครับ แต่มันใช้เบอร์ตารางไซส์ผู้ชายนะครับ ไม่งงนะ อ่า ลูกค้าดูนะครับ เห็นไหม แปดจุดห้า เจ็ดจุดห้า แต่ ยี่สิบห้า ซี เอ็ม เท่ากันนะครับ ดูนะ เจ็ดจุดห้า กับ แปดจุดห้า นะครับ ยี่สิบเอ็ด ซี เอ็ม เท่ากันนะครับ แล้วข้างบนนะครับ ข้างบน เจ็ดจุดห้า เท่ากับ สี่สิบจุดห้า ข้างล่าง แปดจุดห้า เท่ากับ สี่สิบ ตรงๆ นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ คืออย่างที่ผมเรียนไปทุกคลิปเลยนะครับ ลูกค้าจะซื้อรองเท้ายี่ห้ออะไรแบบไหนบอกแอดมิน แอดมินจะเข้าใจมากกว่ากับคำว่า ซี เอ็ม ซี เอ็ม คือความยาวเท้านะครับ ลูกค้าเอาไม้บรรทัดวางเลย เอาเท้าเราเหยียบเลยนะครับ เอานิ้วที่ยาวที่สุดวัดมาเลยว่ากี่เซนนะครับ แล้วก็บอกแอดมินไปนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็บางรุ่นก็บวกลบแล้วแต่ความ ความ ความกว้างของหน้าเท้าแต่ละคนนะครับ ผู้หญิงไม่ต้องบวกเพิ่มนะครับ ผู้ชายบางรุ่นต้องบวก เพราะผู้ชายเนี่ยหน้าเท้าใหญ่ ใช่ไหม บางคนเท้าสั้น บางคนเท้าสั้น แต่หน้าเท้าใหญ่ ก็ต้องบวกนะครับ เป็นเรื่องธรรมดา เป็นทุกคน ต้องยอมรับในสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไร body ของรองเท้านะครับ body ของรองเท้า อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะ สั่งรองเท้าให้สั่งเป็น ซี เอ็ม คือความยาวเท้าชัวร์สุดนะครับ <coughs> จริงๆแล้วไม่ต้องคิดมากหรอกนะครับ ใส่ไม่ได้ก็เปลี่ยนได้จบแค่นี้นะครับ ไม่มีปัญหา หรือไม่ก็มาลองหน้าร้านจบเลยนะครับ อ่ะ ตัวนี้เป็น Rose Whisper นะครับ สี อืม มันเหมือนสีม่วงอะ สีม่วงผมถ่ายออกมา ถ่ายรูปออกมาเป็นสี สีน้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินสว่างนะครับ บางที บางทีคือรูปเนี่ย บางทีขอรูปเพิ่มเนี่ย มันอาจจะแบบเพี้ยนนะครับ รูปที่เป็นพื้นขาว นั่นคือชัวร์สุดนะครับ คือรูปรองเท้าแล้วข้างหลังเป็น เป็นสีขาวนะครับ นั่นคือสีที่ชัวร์ที่สุดนะครับ ลูกค้าสังเกตนะ อ่า ลูกค้าสังเกตนะ ตรงนี้สีหนึ่ง ตรงนี้จะออกสีชมพู เห็นไหมลูกค้า สีไม่เหมือนกันนะครับ สีเหมือนกัน เพี้ยนตาลายเลย ถ่ายรูปออกมาก็อีกสีหนึ่งนะครับ จำไว้เลยนะครับ รูปที่เป็นพื้นขาวข้างหลัง พื้นขาวข้างหลัง นั่นคือสีจริงนะครับ เดี๋ยวผมลงรูปไปให้นะครับ อ่ะ ก็จะออกสีชมพู ชมพูน้ำตาลน้ำตาลนะครับ แต่ไม่ใช่น้ำตาลนะ ออกชมพูน้ำตาลนะครับ เนี่ยสีข้างหลังเนี่ย อันนี้คือสีจริงนะครับ ออกชมพูน้ำตาลอย่างนี้ อันนี้ อันนี้คือออกเข้มๆนิดนึงนะครับ อ่ะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็รูระบายเหมือนเดิมนะครับ รูระบายเหมือนเดิม หนังจะหนามากนะครับ หนังจะหนา แล้วก็ ตรงลิ้นก็จะเป็น จะเป็นผ้านะครับ จริงๆก็เหมือนกับทุกรุ่นเนี่ย แค่มันก็เหมือน Converse อะ แค่เปลี่ยนสีเท่านั้นเองนะครับ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ สีเยอะมากนะครับ สีเยอะมาก มันเหมือนกับ มันเหมือนสมัยก่อนอะที่ รันสตาร์ รันสตาร์ พวกพื้นสูงของ Converse อะมาแรกๆอะไม่พอขาย บางคนก็เหมาไปขายต่อในราคาที่แพงขึ้นนะครับ อันนั้นคือราคา resale นะครับ ก็คือช็อปหมดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ พวกนั้นขาย ขายเยอะด้วยนะ <laughs> ขายดีกว่าร้านผมอีกนะ ขาย ขายดีกว่าราคาป้ายด้วยซ้ำนะครับ บางคนนะ ผมเห็นใน Shopee อ่ะ ขายกัน สี่พัน กว่า สี่พันเก้าร้อย แต่ป้ายมัน สามพันห้าร้อย นะครับ ขาย ขายได้ สองสามร้อย คู่เลยนะ <coughs> ราคานะครับ ราคาไม่แน่นอนนะครับ ผมบอกก่อนนะครับ บางคนมาถามราคาไว้ อาทิตย์นี้อีกอาทิตย์หนึ่งจะมาซื้ออีกราคาหนึ่งนะครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับ เพราะว่าราคาอย่างที่บอกมันราคา resale นะครับ มีบวกแล้วก็มีลบนะครับ อ่ะ ก็มาแงะกันให้ดูนะครับ ร้านผมนะ แงะทุกมุมนะครับ ตรงนี้เป็นผ้านะครับ เป็นผ้า ผ้านิ่มๆนะครับ แล้วก็ตรงป้ายนะครับ ป้ายจะเป็นสีเดียวกับตัวรองเท้านะครับ สีเดียวกับ ตัวรองเท้านะครับ อ่ะ แล้วก็อ้อมมาด้านหลังนะครับ ตัวอักษรก็เป็นสีเดียวกับตัวรองเท้านะครับ สี Rose Whisper นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ข้างใน ข้างในก็ สีเดียวกันนะครับ นวมนะครับ นวมนิ่มเลยนะครับ ซอฟซับข้างในก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรองเท้านะครับ สีเดียวกันหมดเลย ซอฟนะครับ เหมือนกันนะครับ สีเดียวกับตัวรองเท้านะครับ ซอฟถอดไม่ได้นะครับ ซอฟติดกาวเอาไว้นะครับ อ่า ก็ข้างในก็เหมือนเดิมมีป้ายนะครับ ประเทศอะไร ประเทศอินโดนะครับ อ่า ก็ข้างในก็มีป้ายให้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ พื้นนะครับ พื้นก็เหมือน เหมือนกันนะครับ สีเดียวกับตัวรองเท้านะครับ สีเดียวกันเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ ก็สวยดีลูกค้า ตัวนี้ก็ ของผู้หญิงนะ มี มีถึงเบอร์สี่สิบสามนะครับ ที่ก็ ก็ ก็ลองทักมาดูนะครับ บางทีก็มี บางทีก็หมดนะครับ เบอร์ใหญ่นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ลูกค้า ก็ตรงนี้ผมทำคลิปเอาไว้ให้แล้วนะครับ ว่าแท้ปลอมดูยังไงนะครับ ตรงนี้นะ ตรง ตรงป้ายนะ <coughs> มันก็จะมี มันก็จะมีเส้นด้ายต่อกันเข้าไป ต่อ ต่อ ต่อกันเข้าไปนะครับ แล้วตัว ตัว ตัว ตัวปั๊มเนี่ย มันจะเล็กกว่า มันจะผอมกว่านะครับ มันจะผอมกว่านะครับ ตัว E ก็จะยาวขึ้นนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ลูกค้า สวยดี ตัวนี้ก็ของลูกค้าซื้อแล้วนะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อใน Shopee นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะ Shopee ลดราคาให้ลูกค้า Shopee จะหักร้านค้าประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Shopee จะแพงกว่าละหน้าร้าน อ่ะ สมมุติว่า ตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อย สมมุตินะ ห้าพันเก้าร้อย ใน Shopee ในนี้ก็อยู่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย ลดลงมาประมาณเกือบพันหนึ่งนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่า ห้าพันเก้าร้อย เหลือ สี่พันเก้าร้อย ประมาณพันหนึ่งนะครับ จาก Shopee นะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลูกค้ากดไปเลยนะครับ เพราะใน Shopee มันโดนหักเยอะ ร้านค้าโดน สิบสองเปอร์เซ็นต์ น่ะ อย่างเงี้ยผมโดนประมาณ แปดร้อย กว่าบาท เจ็ดร้อย แปดร้อย นะครับ ง่ายๆเลย โดน Shopee หักไปเลย แปดร้อย เก้าร้อย นะครับ อ่ะ ก็ลองดูนะครับ ลูกค้า สนใจรุ่นไหนแบบไหนสีไหนลองถามราคามาดูได้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมขายของแท้เท่านั้น ไม่ขายของปลอมนะครับ แล้วราคาเป็นราคา resale ซึ่งแพงกว่าในช็อปอยู่แล้ว เพราะในช็อปไม่มีขายนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ลูกค้า สนใจก็ทักมาได้นะครับ ร้าน KRON นะครับ เปิดทุกวัน ส่งของทุกวันนะครับ ไม่ขายของปลอมนะครับ สวัสดีครับ